ก็สถานการณ์ การทำพิธีฌาปนกิจ นะครับศพผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนา โควิด -19 นั้น วัดไผ่ล้อมก็เป็นต้นแบบต้นฉบับ ในการที่จะให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะ กองทุนสวดเผาฟรีนั้นช่วยเหลือ 100% แล้วก็ทำพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนา โควิด -19 ก็เกือบจะ150ศพแล้วโดยใช้เตาเผาเนี้ย แล้วก็มันก็เริ่มที่จะ ชำรุดทรุดโทรมแล้ว โดยเฉพาะปล่องเมรุตอนนี้ ก็มีปูนเนี่ย รอยร้าวเนี่ยมันก็หล่นลงมาใส่ ในระหว่างที่ กำลังทำพิธีเผาศพอยู่เนี่ย ก็มี หล่นลงมาเสียงดังเลยนึกว่ามีระเบิดลงอะประมาณนั้นแต่ที่ไหนได้เป็นลักษณะเศษปูนเนี่ย หล่นลงมานะครับแล้วก็ทำให้หลังคา ได้รับความเสียหายเป็นบางส่วน ก็เลยได้ปรึกษาหารือกับช่าง เกี่ยวกับการทำเตาเผาศพนั้นก็มาดูแล้ว ก็ถึงเวลาอันควรแล้วครับเกี่ยวกับเตาเผาศพ ของวัดไผ่ล้อมนั้น16 ปีเต็มๆย่างเข้าปีที่17แล้วก็มาทำการทำพิธีเผาศพหนักสุดก็คือภายในปีนี้ฮะหนักสุดๆแล้วครับ วันละ2ศพถึง3ศพ ในการที่จะมาประกอบพิธี ฌาปนกิจที่วัดไผ่ล้อม นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็ ในการที่เราช่วยเหลือ ทุกรายไปที่มาทำพิธีที่วัด ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เลยมานั่งปรึกษาหารือกับ คณะศิษย์ทุกคนก็ลงความเห็นว่า ก็ได้เวลาสมควรที่เรา คณะสงฆ์วัดไผ่ล้อมนะครับ จะทำการซ่อมเตาเผา เตาเผานี้ก็จะมีการซ่อมแล้วก็รวมไปถึงการสร้าง เตาเผาใหม่อีก1เตา เป็น2เตา เพื่อให้การช่วยเหลือในการที่จะประกอบพิธี ฌาปนกิจอย่างดีเยี่ยม ทุกวันนี้วัดไผ่ล้อมก็เริ่ม วันละ3รายแล้วนะครับ 3 รายแต่ถ้าเรามี2เตาเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วย ได้วันละ6รายถึง8ราย ในการทำ นะครับก็ด้วยความที่ จะเห็นด้วยว่าเมนเตาเผาศพของวัดไผ่ล้อมจะมีความสะอาดอยู่ตลอดเวลา แต่ อายุของเตานั้นก็เริ่มมากแล้ว นะครับ 16-17 ปีแล้วเนี่ยก็ถือว่าเริ่มมาก ก็มีการซ่อมบำรุงมาโดยตลอดและโดยเฉพาะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับอิฐที่ทนไฟนะครับ มันก็จะค่อยๆ เสื่อมสมรรถภาพลง ก็ถึงเวลาที่จะต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ นั่นเองแต่ในระหว่างที่ปรับปรุงนั้นจะไม่มีการ หยุดในการทำพิธีฌาปนกิจ จะมีการทำพิธีฌาปนกิจเนี่ยได้ตลอดเราจะมีเตาสำรองในระหว่างที่ ทำการซ่อมแซมแล้วก็สร้างขึ้นใหม่นั่นเองครับ